สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมารีวิวอย่างละเอียดเกี่ยวกับ Colt MK IV รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นการตีความใหม่ของคลาสสิกในวงการอาวุธปืนที่ยืนหยัดมาอย่างยาวนาน เมื่อแรกมองภายนอกของ Colt MK IV ปี 2025 ดึงดูดสายตาทันทีด้วยผิวสแตนเลสเรียบหรู โครงสร้างกลึงอย่างประณีตและด้ามจับลายสัมผัสละเอียดที่ทั้งสวยงามและช่วยให้ควบคุมได้มั่นคงโคยังคงรักษามรดกจากรุ่นดั้งเดิมไว้ ในขณะที่เพิ่มการปรับปรุงสมัยใหม่อย่างการประกบ slide frame ที่แน่นขึ้น beaver tail ออกแบบใหม่และกล้องส่องทางเล็งที่ปรับปรุงให้จับเป้าหมายได้เร็วขึ้นและชัดเจนขึ้น ในด้านประสิทธิภาพ Colt MK IV ปี 2025 ยังคงโดดเด่นให้ความแม่นยำสม่ำเสมอแรงถีบลดลง และการซ้ำลั่นที่ราบรื่นซึ่งผู้ยิงจะรู้สึกชอบทันทีไกปืนให้สัมผัสคมและมีการรีเซ็ตสั้นทำให้เหมาะทั้งสำหรับคนที่ชอบฝึกที่ลานยิงและมืออาชีพที่ต้องการความน่าเชื่อถือในทุกนัด การป้อนกระสุนและการขับไล่ทำได้อย่างไร้ข้อผิดพลาดด้วยวิศวกรรมที่ปรับแต่งมาอย่างดี ไม่ว่าจะยิงด้วยกระสุน FMJ มาตรฐานหรือ Hollow Point คุณภาพสูง ปืนรุ่นนี้แสดงผลงานได้อย่างสม่ำเสมอ จุดเด่นเฉพาะของ Colt MK IV ปี 2025 คือการผสมผสานที่ลงตัวของความดั้งเดิมและนวัตกรรม ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล M1911 พร้อมใส่การอัปเกรดศตวรรษที่ 21 ที่เพิ่มทั้งการใช้งานและความสบายต่อผู้ใช้ การออกแบบสรีรศาสตร์ถูกปรับแต่งอย่างระมัดระวังทำให้แม้ยิงติดต่อกันนานก็ยังรู้สึกสบายและลดความเมื่อย อีกจุดเด่นสำคัญคือความมุ่งมั่นของโคต่อคุณภาพงานฝีมือและความทนทานทำให้ปืนนี้ไม่ใช่เพียงชิ้นสะสมเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือที่เชื่อถือได้สำหรับการพกพาประจำวันหรือการแข่งด้วย สำหรับราคา Colt MK IV ปี 2025 วางตำแหน่งในช่วงกลางถึงพรีเมียม โดยจะอยู่ราว 1,200 ถึง 1,400 ดอลลาร์ขึ้นกับรุ่นและการเคลือบผิวแม้มันจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกที่สุดในตลาด แต่ราคาสะท้อนถึงคุณภาพการผลิต ประสิทธิภาพและคุณค่าทางมรดกจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบทั้งรูปแบบและฟังก์ชัน สรุปคือ Colt MK IV ปี 2025 เป็นความสมดุลที่วิเศษระหว่างประวัติศาสตร์ งานฝีมือและนวัตกรรมสมัยใหม่มอบสิ่งที่คุณคาดหวังจากโคและมากกว่านั้นหากคุณกำลังมองหาปืนที่มีการออกแบบเหนือกาลเวลา ความแม่นยำยอดเยี่ยมและความน่าเชื่อถือที่มั่นคงปืนรุ่นนี้ควรอยู่ในรายการพิจารณาของคุณและยืนยันตำแหน่งใน